ลือสนั่นแข้ง 50 ล้านปอนด์เลือก Liverpool แม้ 3 ทีมตามจีบก็ตามที Liverpool ปัดปล่อยมินามิโนะซบบริดและก็โมนาโก คำแนะนำจากทางโปรฟันไดเผยวิธีรับมือดวล1-1 กับคู่แข่งในครั้งนี้ คือหา chelsea เล็งกระชากซาร่าผลปรัง Liverpool นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวโดยดาวเตะเจ้าของค่าตัว 50 ล้านปอนด์นั้นตกเป็นข่าวนะฮะตัดสินใจจะย้ายมาร่วมทีม Liverpool แม้จะมีสามสโมสรยักษ์ใหญ่สนใจก็ตามทีณเวลานี้ โดยงานนี้ทางเรคคอร์ดและผมสื่อดังของโปรตุเกสรายงานมาว่าหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของ FC เปอร์โตนั้นจะย้ายมาร่วมทีมกับทางหงแดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกทางภารกิจหากต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทางดีอาร์สเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะฮะซัดไปแล้วถึง 16 ประตูรวมทุกรายการให้กับทาง FC เปอร์โตในรายการนี้ทำให้มีข่าวได้รับความสนใจจากสามสโมสรยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Liverpool ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์และก็แมนยูอย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดสื่อแดนฝอยทองระบุเลยว่าดาวเตะวัยชาติปีรายนี้จะปฏิเสธทุกข้อเสนอจากทุกทีมที่ยื่นเข้ามาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้เพื่อจะรอที่จะย้ายไปร่วมทีม Liverpool เพียงทีมเดียวเท่านั้นซึ่งการรายงานระบุเพิ่มเติมได้ว่าดิอาซมีความเชื่อมั่นได้เลยว่า Liverpool จะเข้ามาทาบทามเขาอย่างจริงจังอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ พีเอ นิวส์ เอเยนซี่ สำนักงานข่าวชื่อก้องระบุเลยว่า Liverpool บอกปัดข้อเสนอจากทางบริดและก็โมนาโกที่อยากจะเอาทาคุมิ มินามิโนะไปร่วมทีมขณะที่รายของดิว็อกโอริกี้พวกเขายังไม่ได้รับข้อเสนอจากทางอตาลันต้าเลยโดย Liverpool นั้นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการทางภารกิจปฏิเสธข้อเสนอจากทางบริดยูไนเต็ดและก็ RS โมนาโกที่ต้องการดึงทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะชาวญี่ปุ่นไปร่วมทัพตามการเปิดเผยของ พีเอ News Agency สำนักงานข่าวชื่อดังในครั้งนี้ โดยในฤดูกาลนี้มินามิโนะได้ลงเล่นให้กับทาง Liverpool ไปทั้งหมด 18 นัดในทุกรายการ แต่จำนวนนั้นมีเพียงแค่ 6 เกมที่เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริง และเขาก็ยังไม่เคยที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกเลยแม้แต่นัดเดียว โดยเกมที่ว่านั้นแบ่งเป็นในศึกคาราบาวคัพ 4 นัด และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 เกม ซึ่งเรื่องดังกล่าวทำให้มันเหมือนกับว่ามินามิโนะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นกำลังหลักของทีม ซึ่งทางลีดกับทางโมนาโกนั้นตัดสินใจยื่นข้อเสนอ ขอดึงแข้งวัย17 ปีรายนี้ไปร่วมทัพในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตาม Liverpool เองก็บอกปัดข้อเสนอทั้ง2ทีมนั้นไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะพวกเขายังมองว่าแข้งเลือดสมุไรมีความสำคัญกับทีม และมีความคิดที่จะปล่อยเขาแม้แต่นิดเดียว ขณะที่ทางดีบ็อกโอริกี้ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวกับทางอาตาลันต้านั้นจนถึงตอนนี้ Liverpool เองก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอจากอีกฝ่ายแต่อย่างใดถึงขณะนั้นก็ตามทีเป็นที่เชื่อกันว่าโอริกี้อาจจะให้ความสนใจที่จะย้ายไปเล่นในลีกอิตาลีนะฮะเพื่อจะหาโอกาสโชว์ฝีเท้ามากยิ่งขึ้นหลังจากจำเป็นจะต้องแสดงให้เห็นมาว่าเขาสมควรติดทีมชาติเบลเยียมสำหรับการสู้ศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ในช่วงปลายปีนี้หรือไม่ เฟอร์จิล ฟันไดค์ปราการหลัง Liverpool ระบุเวลาที่ต้องดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งตนจะพยายามวางกับดักล่ออีกฝ่ายและก็อ่านใจคู่แข่งพร้อมเผยมาว่าโรนัลด์ คูมันคืออดีตกองหลังที่อยากจะร่วมงานกันสักครั้งหนึ่งในชีวิต โดยเฟอร์จิล ฟันไดค์กองหลังคนเก่งของทาง Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีทางภารกิจเปิดเผยแล้วว่าเวลาที่ต้องดวลกับคู่แข่งแบบตัวต่อตัวนั้นตนมักจะเลือกว่าอยากจะให้คู่แข่งขยับไปตรงจุดไหนเพื่อที่จะได้รับมือได้ง่ายขึ้นรวมถึงพยายามจ้องตาอีกฝ่ายอย่างใจจดใจจ่อเพื่ออ่านใจอีกฝ่ายมาว่าจะทำอะไรโดยปัจจุบันฟันไดได้รับการยกย่องมาว่าเป็นหนึ่งในเซ็นเตอร์แบ็กชั้นยอดของวงการลูกหนังจากการที่เขามักจะรับมือกับบรรดาแนวรุกได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าคนคนนั้นจะเก่งแค่ไหนก็ตามโดยหนึ่งในจุดเด่นของเจ้าตัวก็คือการที่รับมือกับสถานการณ์การดวลแบบตัวต่อตัวได้ดี ซึ่งดาวเตะชาวดัชได้เผยมาว่าคุณควรจะเลือกนะฮะว่าอยากจะให้กองหน้าของอีกฝ่ายขยับไปอยู่ตรงจุดไหนถ้าให้เปรียบเทียบแล้วก็มันก็เหมือนกับการ วางกับดักนั่นแหละครับคุณพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าอะไรคือทางเลือกดีที่สุดส่วนตัวแล้วผมเนี่ยพยายามที่จะจ้องตาอีกฝ่ายถ้าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเป็นพวกที่มีเทคนิคดีมากๆและมีลูกเล่นต่างๆมากมายแล้วล่ะก็คุณก็อาจจะคิดกับตนเองมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยกิริยาท่าทางต่างๆนั้นจะบอกหลายๆอย่างกับคุณได้ดังนั้นในกรณีของผมนั่นเหรอผมชอบจ้องเข้าไปในตาของคู่แข่ง โดยฟันไดให้คำแนะนำกับนักเตะรุ่นเยาว์ด้วยว่าควรจะพยายามสนุกกับการเล่นหรือการซ้อมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้จงสนุกกับการทำงานอย่างหนักซะสนุกกับช่วงเวลาที่ลำบากซะรวมถึงเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่สวยงามต่างๆเพราะสิ่งที่สวยงามนั้นจะเข้ามาและก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วจงอย่ายอมแพ้แต่แค่สนุกกับมันเอาเข้าไว้ แข้งวัย10 ปีรายนี้เสริมว่าเซ็นเตอร์แบ็กในอดีตที่ตนอยากจะร่วมงานด้วยมากที่สุดก็คือโรนัลด์ คูมัน โดยพอโดนถามมาว่าอยากจะเล่นร่วมกับอดีตกองหลังคนไหนมากที่สุดแล้วนั้นเจ้าตัวก็ตอบว่าผมคงจะเลือกโรนัลด์ คูมันนะส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาคือคนที่มีความสำคัญกับอาชีพในการเล่นของผมเป็นอย่างมากเมื่อนับจนถึงตอนนี้นอกจากนี้เขาก็เคยได้แชมป์ยูโรกับแชมป์ทีมชาติฮอลแลนด์ในปี 1988 กันอีกด้วยดังนั้นก็ต้องเป็นเขานี่แหละครับ โกลสื่อลูกหนังชื่อดังรายงานมาว่าสิงครามเชลซีกำลังวางแผนจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัว Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดง Liverpool กลับคืนมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทางซาลาห์เนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทาง Liverpool ในช่วงปี 2023 และการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นก็ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างใด ซึ่งการรายงานล่าสุดระบุเลยว่า chelsea นั้นกำลังจับตาสถานการณ์ของซาร่าอย่างใกล้ชิด และก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวซาร่าคนนี้มาเสริมความเฉียบคมในแนวรุกสำหรับทางซาร่าวัย19 ปีรายนี้ระเบิดฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยซัดไปแล้วทั้งสิ้น 23 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 26 นัดให้กับทาง Liverpool รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ อาริซงเบเกอร์นายทวารของทีมชาติบราซิลของทาง Liverpool สุดโชคดีโดนใบแดงไล่ออกถึง 2 ครั้งในเกมคัดบอลโลกที่เจอกับทางเอกวาดอร์แต่สุดท้ายกลายเป็น VAR ที่ช่วยเอาไว้ได้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนในอเมริกาใต้เมื่อช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 28 มกราคม ตามเวลาของประเทศไทย ซึ่งแซมบ้าทีมชาติบราซิลที่ตีตั๋วเข้าสู่ฟุตบอลโลกไปก่อนหน้านี้ สามารถบุกไปเสมอกับทางเอกวาดอร์ได้ถึงถิ่น 1-1 แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ในเกมนี้ก็คือจังหวะโดน 2 ใบแดงของอลิซงเบเกอร์แต่ก็ยังโชคดีที่สุดท้ายกลายเป็นโมฆะเนื่องจาก VAR นั้นเปลี่ยนคำตัดสิน สำหรับจังหวะแรกเกิดขึ้นในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก เมื่อในด่านของทางทีมหงแดงไปยกขาค้างเอาไว้ในจังหวะเตะบอลทำให้ไปโดนหัวของผู้เล่นเอกวาดอร์ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการยกเท้าสูงที่อันตรายตัดสินใจชูใบแดงไล่ออกจากสนามแต่หลังจากเช็ค VAR แล้วพบว่าอลิซงเบเกอร์ถึงบอลก่อนทำให้โดนเพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้น ส่วนอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงทดเวลาครึ่งหลังเมื่อทางอลิซงชกบอลในจังหวะเข้าปะทะกับผู้เล่นเจ้าถิ่นผู้ตัดสินมองว่าเป็นการทำฟาวล์ก่อนตัดสินใจชูใบแดงอีกครั้งพร้อมกับแจกจุดโทษนะฮะให้เอกวาดอร์แต่หลังจากทางเช็ค VAR แล้วก็พบว่านายด่านเจ้าของฉายาพ่อหมีเนี่ยเป็นฝ่ายถึงบอลก่อนอีกครั้งจึงตัดสินใจยกเลิกใบแดงและก็จุดโทษในครั้งนี้ Liverpool บอกปัดข้อเสนอ 2 ทีมดังที่ต้องการคว้าตัวนักเตะอะไรนะฮะของทางเจเก้นคล็อปไปร่วมงานเนื่องจากยังอยู่ในแผนทำทีม โดยการนี้มีการรายงานมาว่า Liverpool ปฏิเสธข้อเสนอแรกจากทางบริดจ์ยูไนเต็ดทีมร่วมศึกในเกมทางภารกิจและโมนาโกทีมดังจากทางลีกเอิงฝรั่งเศสเพื่อจะขอคว้าตัวทาคุมิ มินามิโนะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นไปร่วมงานแล้วทางนี้ทางบริดจ์ยูไนเต็ดและก็โมนาโกเนี่ยต่างก็สนใจอยากได้ตัวมินามิโนะในช่วงก่อนจะปิดตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้หลังจากแนวรุกไว้เชเปียรายนี้ยังไม่สามารถสอดแทรกเป็นตัวหลักของหงแดงได้แล้วมันแต่ย้ายมาจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2020 ในครั้งนี้ แต่ทางเจเก้นคล็อปกุนซือทาง Liverpool นะฮะยังต้องเก็บมินามิโนะเอาไว้ใช้งานต่อไปซึ่งตอนนี้ได้ปล่อย3นักเตะตัวเก่งไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2021 ทั้งทางโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และก็นาบีเกตาโดย2รายแรกยังต้องอยู่ต่อหลังรอบ8ทีมสุดท้ายเกิดขึ้นในครั้งนี้ สำหรับทางทาคุมิ มินามิโนะลงเล่นในฤดูนี้ทำให้ทาง Liverpool 18 นัดรวมทุกรายการทำไป 6 ประตูแต่ได้เป็น 11 คนแรกแค่ 3 เกมอย่างไรก็ตามดาวเตะเลือดสมุไรคนนี้มีส่วนสำคัญในการพาทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพโดยการฝ่าด่านทั้งเลสเตอร์ซิตี้ในรอบ 8 ทีม และก็อาร์เซนอลในรอบรองชนะเลิศแม้จะถูกปล่อยให้กับทางเซาแธมป์ตันยืมตัวไปในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นที่แล้วแต่ก็ยังอยู่ในแผนการนำทีมของคล็อปอยู่ดีในรายการนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ